ตอนนี้ทีมงานก็เข้าแบบฝั่งนี้แล้วนะครับ กำลังทำการเข้าแบบครับเพื่อที่จะเทคอนกรีตนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ก็กำลังเทคอนกรีตครับ สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูงานเข้าแบบ คานทับหลังนะครับแล้วก็งานเทคอนกรีตคานทับหลังแล้วก็เสาเอ็นนะครับเดี๋ยวตามผมมารับชมเลยครับ เป็นงานเท คานทับหลังนะครับ ช่อง หน้าต่างนะครับ นี่เราเทคานไปแล้วนะครับ นี่คานทับหลังของเรานะครับมีขนาด15 เซนนะครับนี่ก่อเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง เทคอนกรีตครับ เทคอนกรีตคานทับหลังของเรานะครับ เทเสร็จก็จะมาขยับตัว ตรง เสาเอ็นนะครับ ส่วนด้านนี้ครับ ก็กำลัง เข้าแบบคาน ทับหลังตัวบนนะครับ ส่วนด้านนี้เทเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือ แผงนี้นะครับ คงจะเข้าเทพรุ่งนี้กันนะครับ เข้าเสร็จแล้วก็ ราดน้ำนะครับราดน้ำก่อนเท ส่วนด้านนี้ก็เท คานไปเรื่อยๆครับจน ให้มันเต็มนะครับ คานทับหลังก็เพื่อที่จะเป็นตัวซับแรง จากผนังก่ออิฐด้านบนนะครับ ซับแรงได้ดีเลยนะครับ แล้วก็กันตัว วงกบของเรานะครับเวลาเราฉาบปูนกันรอยแตกร้าวได้ดีเลยครับสำหรับงานเททับหลังนะครับ ถ้าเทเสร็จด้านนี้แล้วนะครับเราก็จะย้ายจากด้านนี้ มาเทด้านนี้ต่อนะครับ สำหรับงานเท คานทับหลังของเรานะครับ
มีตัวไม่ตัวที่มันหัก
จังหาตัว เศษปิดมั้ง7 เส้น พอดีเลย หลังคาเราก็ใส่เป็นเพจสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลังไป ทำการเชื่อมตัวเหล็กอเสนะครับเพราะมันมีความยาว9 เมตรกว่าเลยนะครับ ดินหายากมากๆนะครับ หน้าเก็บเกี่ยวนะครับหน้าฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวในนารถดินก็ยังลงไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องทำงานอย่างอื่นต่อไปครับเราจะรอดินงานอื่นก็ไม่ได้ทำนะครับ นี่ คานแล้วนี่ก็เริ่มเทแล้วนะครับ ก็ ครึ่งกระบะก็น่าจะเต็มนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้ปูนอะไรมากมายเลยนะครับ ช่างอาคมและก็ช่าง พี่ลมนะครับขึ้นไปเทด้านบนนะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเดินเหล็กอเสได้นะครับตอนนี้ช่างตามก็ กำลังไปเชื่อมเหล็กอเสอยู่นะครับ นิดเดียวเดี๋ยวก็เต็ม เทเสาเอ็นเสร็จครับก็ใช้เหล็กนะครับในการ เขย่าหรือว่ากระทุ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเสาเอ็นเราจะ <coughs> เสาเอ็นเราจะไม่ได้แมงนะครับหรือว่าเป็นโพรงนะครับ
เออเขาอยู่
นี่แบบที่เทมาก็ไม่โพรงนะครับ
หลายโพด แก่เจ้าดี ได้แล้วแต่ว่าดี ถ้าเราคือยุบ ไหวมันว่าเนี่ยแหละ
สู่ใต้เหรอ
เราเด้เราก็จม
ถ้าเราขาวในสู่ใต้
บ่จมบ่เครียดหรอกลอยล้างกินคือก็คนละ
ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับงานเข้าแบบแล้วก็เทคานทับหลังนะครับ
อย่าไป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 
ก็จะเสร็จแล้วครับ
เอา ก้อน
ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับ เป็นคลิปงานเข้าแบบแล้วก็เทคานทับหลังครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆน้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ใช่ว่า10 บาท
10 บาทนึงนั่นแหละ